มาแล้วนะคะกับการเปิดตัวซีรีส์ A รุ่นใหม่ของ Samsung นั่นก็คือ A53 5G นะคะ วันนี้นะคะอุ่มก็จะมารีวิวว่าเจ้าตัว A53 5G เนี่ยสเปคเครื่องเขาจะเป็นยังไง และฟีเจอร์การใช้งานเขาจะพัฒนาไปจากรุ่นก่อนๆยังไงบ้าง เดี๋ยวตามอุ่มไปดูพร้อมๆกันค่ะ มาเริ่มกันที่วัสดุดีไซน์สำหรับตัว A53 5G กันก่อนเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะวัสดุเนี่ยเขาก็จะทำมาจากโพลีคาร์บอเนตนะคะ หรือว่าพลาสติกแข็งนะคะ เหมือนกับซีรีส์ A รุ่นก่อนๆเลยนะคะ แล้วก็สำหรับตัวดีไซน์นะคะ ตัวนี้ตัวเครื่องของเขานะคะ มีดีไซน์ที่ตัดตรงนะคะ จะไม่โค้งมนเหมือนตัว A52 หรือว่าซีรีส์ A72 รุ่นกันก่อนนะคะสำหรับตัวดีไซน์ตัวกล้องนะคะ เขาจะเป็นตัวดีไซน์ที่ slope ไปกับตัวเครื่องนะคะ ไม่นูนขึ้นมาเลย แล้วก็สำหรับหน้าจอนะคะ เขาก็ให้มาหน้าจอใหญ่ถึง 6.5 นิ้วเลยนะคะ เป็นหน้าจอแบบ Infinity O นะคะ ซึ่งให้หน้าจอความละเอียดถึง Full HD Plus เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้แถมยัง refresh rate สูงถึง 120 Hz กันเลยทีเดียวค่ะ มาต่อกันที่ในเรื่องของกล้องของตัว A53 5G กันบ้างนะคะ ตัว A53 5G ตัวนี้นะคะ ให้กล้องหลังมาถึง 4 เลนส์เลยนะคะ ซึ่งเลนส์แรกนะคะ ตัวนี้จะเป็นเลนส์ Ultra Wide นะคะ ให้ความละเอียดกล้องมาถึง 12 ล้านพิกเซลเลยนะคะ และเลนส์ที่ 2 นะคะ เป็นเลนส์หลักค่ะ ให้ความละเอียดกล้องมาสูงถึง 64 ล้านพิกเซลเลยค่ะ แถมยังใส่ OIS กันสั่นมาให้ด้วยนะคะ และเลนส์ต่อมานะคะ เป็นเลนส์ depth นะคะ 5 ล้านพิกเซล ซึ่งเลนส์ตัวนี้นะคะ จะเป็นเลนส์ที่ช่วยวัดระยะต่างๆ เวลาที่เราถ่ายหน้าชัดหลังเบลอนะคะ ก็จะช่วยให้มีมิติมากขึ้นนะคะ และสำหรับเลนส์สุดท้ายนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นเลนส์ macro ค่ะ เป็นเลนส์ที่เอาไว้ถ่ายวัตถุเล็กๆนะคะ แล้วก็จะมีความคมชัดมากขึ้น ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่า A53 5G ตัวนี้นะคะ ให้กล้องหลังมาครบ ต่อการใช้งานประจำวันแน่นอนค่ะ มาต่อกันที่กล้องหน้าของตัว A53 5G บ้างนะคะ ให้ความละเอียดกล้องหน้าหรือว่ากล้องเซลฟี่เนี่ยสูงถึง 32 ล้านพิกเซลเลยนะคะ จะถ่ายมุมไหนก็คมชัดแน่นอนค่ะ พูดถึงสเปคตัวกล้องกันไปหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคุณภาพหลังจากที่เราทราบสเปคไปแล้วนะคะ ว่าเวลาที่เราใช้งานจริงๆเนี่ยภาพที่ได้ออกมาเนี่ยจะดีอย่างที่เขาเคลมไว้ไหม เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันค่ะ ในการถ่ายโหมดกลางคืนของตัว A53 5G ตัวนี้นะคะ ก็คือถ่ายภาพออกมาได้สว่างคมชัดมากๆเลยค่ะ แถมตัวนี้นะคะก็ยังไม่เสียรายละเอียดหรือว่าสีตัวภาพเนี่ยไม่เพี้ยนไปจากตาที่เราเห็นจริงๆเลยค่ะ ในการถ่ายโหมด Portrait ของตัว A53 5G ตัวนี้นะคะ ถือว่าทำหน้าชัดหลังเบลอได้ออกมาค่อนข้างดีเลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้ภาพรวมที่ได้ออกมานะคะ ก็คือดูสวยดูสว่างแล้วก็ดูมีมิติมากๆค่ะ ในการถ่ายวิดีโอของตัว A53 5G ตัวนี้นะคะ ถือได้ว่าตัวนี้จับกันสั่นได้ดีมากๆเลยนะคะ เนื่องจากว่าคลิปวิดีโอที่อุ๋มถ่ายตัวนี้นะคะ ไม่ได้เปิดโหมดกันสั่นไว้เลยค่ะ ก็ตัวนี้ถือว่าจับกันสั่นได้ค่อนข้างดีทีเดียวค่ะ มาพูดถึงพลัง CPU Exynos 1280 ที่เขาเคลมว่าเป็นชิปเซ็ตที่เล็กที่สุดถึง 5 นาโนเมตรกันบ้างนะคะ หลังจากที่ลองเล่นเกมนะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นเกม ROV นะคะ จากที่ลองเล่นก็คือตัวเครื่องค่ะ ไม่แหลกเลยนะคะ เล่นเกมได้ลื่น smooth มากๆ บวกกับหน้าจอที่เป็น Super AMOLED นะคะ สีสันคมชัดสดใส น่าเล่นมากๆเลยค่ะ มาต่อกันที่ประสิทธิภาพตัวเครื่องของ A53 5G กันบ้างนะคะ ให้ความจำเครื่องมาถึง 2 ความจุให้เราเลือกเลยนะคะ ก็คือมีทั้ง 128 จิกแล้วก็ 256 จิกค่ะ มาพร้อมกับแรม 8 จิกนะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นแรมพัดนะคะ แรมพัดใช้งานยังไงตัวแรมพัดนะคะ เขาจะช่วยในเรื่องของถ้าเกิดท่านไหนนะคะ ที่ใช้ตัวแรมนะคะ เต็มจน 8 จิกแล้ว ก็ยังสามารถไปยืมตัวความจำตัวเครื่องนะคะ มาใช้เป็นแรมได้อีกถึง 6 จิกเลยค่ะ เรียกได้ว่าตัวนี้นะคะ เราสามารถใช้แรมของเรานะคะ สูงได้ถึง 14 จิกเลยค่ะ และสำหรับ A53 5G ตัวนี้นะคะ ยังสามารถเพิ่ม Memory Card ได้สูงถึง 1 เทราไบต์เลยนะคะ และแบตเตอรี่ของเขานะคะ ก็ให้มาเยอะถึง 5,000 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จเร็ว 25 วัตต์นะคะสำหรับตัวซิมนะคะ ตัวนี้เป็นแบบ Hybrid Slot นะคะ ก็คือสามารถใส่ได้ 2 ซิม แต่สำหรับใครนะคะที่ต้องการใส่เป็น SD card ซิมที่ 2 จะไม่สามารถใช้งานได้หรือว่าจะไม่สามารถเพิ่มซิมที่ 2 ได้นะคะ นอกจากนี้นะคะ A53 5G ตัวนี้ยังมาพร้อมกับมาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่น IP67 ด้วยนะคะ และยังมาพร้อมกับ Android 12 One UI 4.1 ค่ะ แล้วก็ตัวนี้ A53 5G มีสีให้เลือกนะคะ นี่สีตัวนี้เลย มาดูข้อสังเกตของตัว A53 5G ตัวนี้กันบ้างนะคะ ว่ามีข้อแตกต่างจากรุ่นก่อนๆอย่าง A52s 5G ยังไงบ้าง ซึ่งตัวนี้นะคะเขาก็จะตัดตัวแจ็ค 3.5 ออกนะคะ ก็คือไม่มีรูแจ็ค 3.5 แล้วนะคะ หูฟังต้องใช้เป็นแบบ Type C หรือว่าใช้เป็นแบบเดียวกันกับตูดชาร์จเลยนะคะ แล้วตัวนี้นะคะก็จะเปลี่ยนตำแหน่งของตัว ซิมนะคะก็คือถาดซิมจะย้ายมาอยู่ตรงด้านล่างแล้วนะคะ จะไม่ได้อยู่ด้านข้างแล้วนะคะที่สงสัยว่าซีรีส์ A53 ตัวใหม่เนี่ยรองรับ Wireless Charge ไหมนะคะ เดี๋ยววันนี้อุ่มจะมาทำการทดสอบให้ดู แต่ก่อนที่จะทดสอบ A53 5G นะคะ อุ่มจะลองชาร์จของตัว Note 10 Plus ไปก่อนนะคะ ซึ่งตัวนี้รองรับการชาร์จแบบไร้สายนะคะ ว่าถ้าเกิดเราชาร์จแบบไร้สายแล้ว ลักษณะการชาร์จหรือว่าการที่มันชาร์จเข้ามันจะขึ้นยังไง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือชาร์จ wireless แบบชาร์จได้นะคะ ตัวเครื่องรองรับการชาร์จไร้สาย เดี๋ยวเรามาลองตัว A53 5G บ้างนะคะ ซึ่งตัวนี้จะมีสัญญาณไฟกระพริบสีแดงเมื่อกี้ก็คือชาร์จไฟไม่เข้านะคะ เดี๋ยวต่อมานะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูนะคะว่าเจ้าตัว A53 5G ตัวนี้จะสามารถรองรับสาย HDMI ได้ไหม ซึ่งสาย HDMI ที่อุ่มนำมาทดสอบนะคะ ก็จะเป็นสาย HDMI ของ Samsung นะคะ เป็นตัวHDMI ออกเป็น Type C นะคะ ซึ่งตัวนี้ทุกคนหากันค่อนข้างเยอะนะคะ เดี๋ยววันนี้อุ่มมาทดสอบให้ดูว่าตัว A53 จะรองรับไหม แล้วก็เสียบเข้าไปเลย แล้วก็มากดเข้ามาที่ทีวีได้เลยนะคะ เข้าเป็น HDMI ซึ่งตัวนี้นะคะจะไม่สามารถรองรับสาย HDMI ได้นะคะสำหรับตัว A53 5G ตัวนี้ค่ะ เป็นไงบ้างคะกับการรีวิวเจ้าตัว A53 5G ตัวใหม่ของ Samsung ตัวนี้ค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากให้อุ่มรีวิวมือถือรุ่นไหน หรือว่าแนะนำการใช้งานตัวไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกอุ่มใต้คลิปได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้อุ่มด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ อุ่มก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ